เหลาโตแล้วนะนุช เหลาไม่ต้องให้แม่จับขวดนม เหลาจับขวดนมกินเองได้ อุ้ยหลุดแล้ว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 ลูก เดี๋ยวแม่จับไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่จับให้หน่อยนะเดี๋ยวแม่จับให้ก่อน เดี๋ยวแม่จับให้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่จับให้หน่อยนะ โอ้ยดูกินจนพุง กลมเลย ลูกชาย ไอ้ข้าวฟ่าง แมวจรตัวน้อยที่พบเจอกลางถนน กำลังโดนอีกาลุมจิก มาอยู่ด้วยกันพรุ่งนี้ก็ครบเดือนแล้วจ้า ผมชื่อข้าวฟ่าง เป็นตัวผู้นะครับ กินนมเก่ง แต่ยังกินอาหารไม่ค่อยได้ เพราะฟันยังขึ้น ไม่แข็งแรงดี ลูกชาย ลูกชาย ไม่ปล่อยนะ ไม่ปล่อยนะครับ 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 เดี๋ยวแม่หาอะไรมาหนุนให้หน่อย โอเคครับ โอเค โอ้นมหลุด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 ครับหลุดครับหลุดครับหลุดครับ แหมมีขายันมีขายันใช้ขายัน อ้าวกินให้หลับขาขวดนมเลยลูก แหมหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวแม่จับให้หนูดีกว่า ว้ายมีตะโปดด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆแมวจรบ้านนี้ด้วยนะคะ อิ่มไหมลูก อิ่มไหมครับแม่นมขนมออกนะครับ อึบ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  ไปไหนครับไปไหนครับ คัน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  <laughs> แมวน้อยฟันน้ำนม